ครับ สวัสดีครับ ผม Super Boy ครับ วันวันเนี้ยพี่มาพี่พามาเที่ยวอะไรนะเกาะที่แพงที่สุดในโลกใช่ไหม เกาะล้าน
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
เล่นเอง ตบเอง มุกเอง แล้วเนี่ยพี่จะมาทำ content พี่ใช้เงินแค่ห้าสิบบาทเนี่ย ดูที่ว่าพี่จะซื้ออะไรบ้างในเซเว่นเนี่ย แต่ที่รู้ว่าน่าจะได้ของเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ไป นะ ครับก็นี่นะ ตอนแรกว่าจะถ่ายที่เซเว่นนะ แต่ว่า ร้านเขาไม่ให้ถ่าย ก็เลย กลับมาถ่ายที่บ้านนะ นี่อันนี้ที่ผมซื้อมานี่มีแต่ของที่ผมชอบนะ ในงบห้าสิบบาท นี่ซันไบต์ อันนี้ราคาสิบบาท อ๋อยี่สิบเหรอ อ๋อเออ อันนี้ยี่สิบบาทครับ โทษผิดผิดผิด อันนี้ดีโดเจ็ดบาท อันนี้ ทิวลี่บิ๊กแบง ห้าบาท อันนี้ ทิวลี่ ทิวลี่บอล ห้าบาท และส่วนสุดท้ายมาม่าควิกสิบสามบาท ที่ซื้อมานี่ไม่ใช่อะไรนะ หิว เลยไม่มีอะไรทำคอนเทนต์อะ มามาเที่ยวอะไรเงี้ย ดูแต่สาวๆอ่ะ อืม เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เดี๋ยวนี้พี่ก็จะไปต้มมาม่าก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันหน่อย
A few moments later.
ครับก็ นี่ผมใส่มาเสร็จแล้วนี่ น้ำร้อน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองกินพวกนี้ก่อนนะ ของนี้ผมชอบกิน คลิปนี้ก็ไม่มีเหงาเฉยๆไม่มีคลิปลง นี่แหละผมก็ กินนี่แหละ กินสองสองชิ้นสามชิ้นพอ เดี๋ยวคนดูก็เบื่อ อืม อร่อยนะ ของชอบแล้วก็อร่อยหมดเลยเนาะ ใช่ไหม อันนี้พูด
ไปยืม ไปยืมกัน
อืม อันนี้พูดเสียงดังไม่ได้นะ คน เขามาเช่าเยอะ
เวลาเวลาด้วย
วันนี้เวลา จะตีสองแล้ว ไม่รู้ว่ามานั่งกินทำไมกันตรงนี้ อืม กินเถอะครับ เหมือนกัน อันนี้ดีโด ดีโด ดีโดนี่ นายนะ ที่ไม่ได้กินอะเนาะ แต่ก่อนมีอะไรนะ มีหลายสีนะ แต่ก่อนอะ สีแดง สีอะไร แต่ทำไมไอ้ห่านี่รอดสีเดียว อืม ยาก เออวะโง่แท้กู อันนี้ผมโชว์ให้ดูเฉยๆนะว่า ใครๆก็ทำมันได้ ดูดู อื้อหือ อูมามิ ชิมก่อนชิมก่อน เรียวๆไปเลยอันเนี้ย ผม เหงา นี่คือวิธีการเจาะที่ดีที่สุด อ๋อ อร่อย กินเสร็จแล้ว อันใหม่เร็วๆไปเอาให้มันจบเร็วๆอืม ทิวลิบอลที่ผมซื้อนี่ไม่ได้อะไรนะ ตังค์มันเหลือแค่สิบบาท แล้วผมก็ซื้อของอย่างอื่นไม่ได้ ผมเลยต้องซื้อมากิน มันมีอัน เนี่ยมันก็มิดเนี่ย เหมือนลูกประคำอะ อืม ถ้าถ้ามี ถ้ามีอะ อะไรวะ เอ็นอะ ทำเป็นลูกประคำคล้องคอได้เลยนะ ดูดิ กลมยังกับลูกนิมิต ไป สุดท้าย ทิวลี่บิ๊กแบง อันนี้ผมชอบมากเลย เวลากินแล้วติดฟัน เวลายิ้มให้สาวนี่โอ้โห ฟันดำแบบว่าเหมือนสมัยก่อนอะ สาวๆชอบ มาลองกิน โอ้โห ดูดิ ไม่ได้นี่นาน เละหมดเลย อืม อร่อย แม่งเลย เนี่ย ที่ผมทำอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว ผมเหงา คนอื่นเขานอนกันหมดแล้ว มีผมกับเพื่อนสองคนนี่แหละ ไม่นอนกัน ไม่รู้จะทำอะไร อืมอันสุดท้าย โอ้เกินหมดละ
เหี้ยนะไม่คนร้อนเลย
ฮะ ยก เดี๋ยวผมนี้ไปทิ้งก่อนนะ รอแป๊บหนึ่ง ไม่ได้หายไปไหน ไม่ต้องคิดถึงมาก นี่ครับก็นี่ ปกติแหละมาม่า ถ้าทุกคนถามว่า ทำไมช่วงนี้ผมกินแต่มาม่านะไม่ไม่ได้รีวิวอะไรอย่างอื่นเลยนะ ก็ ผมไม่รู้ผมจะรีวิวอะไรอะ บางทีเงินทองก็ไม่ค่อยมีสปอนเซอร์ก็ยังไม่เข้าเลย คนประมาณเจ็ด เจ็ดคนดูเจ็ดคนผู้ติดตามผมอะ ยังไม่มีสปอนเซอร์ให้ผมเลยอะ นี่ โอ้ มาม่า อืม รสชาติที่คุ้นเคย อะไรวะ
จะรีวิวเหรอ
บอ
มันไม่แสบปาก
อีกคำเดียว ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็คลิปนี้ก็ ทำแค่นี้แหละ เพราะว่า ผมไม่ได้ทำอะไรก็เหนื่อยๆมาถึงนี่ก็ มาถึงเกาะล้านนี้ก็แบบว่า เหนื่อยเอาเรื่องแม่งเจอปัญหานะ ทุกอย่างเลย รถเสียบ้างอะไรเสียบ้าง กว่าจะมาถึง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็วันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ อรุณสวัสดิ์ราตรีกูด